สบายดีพี่น้อง วันนี้คำล้ามาบานเด้อก็อยู่ มาบ้านเกิดเมืองนอน ล้านเศร้าคนเก่งมาครับ เห็นบ่ไปขี่รถจักรอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ มื้อพิเศษจ้ะพี่น้อง ได้ใส่แว่นตาสามารถบ้างเพราะว่า ลม สิ ขี่ไปประมาณ สิบนาทีฮอดจ้ะพี่น้อง บ้านนาท่าแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ไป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  เจ้าคนงามเฮ้ย คือบอก เดี๋ยวมองไล่คนหนุ่มที่แก่ใส่ ข้างหลังเด้อ เดินทางตามเคยจ้ะพี่น้องเอ้ย อยากได้จะได้ขี่รถไฟเด้อเนาะ โอ้ยเจ้าพี่น้องตะเวนกำลังตกดินต้องกำลัง ตะเวนแดงจ้ะพี่น้อง ตะเวนแดงมันพุ่งไว้ น้อง โอ้ยน้องน้อง ทำแล้ว มาทางนี้กันดีจ้ะพี่น้องตะเวนโอ้ยกำลังงามเลย ตะเวนแดงเป็นตรง
แล้วตาดอกบ่มาน่ะ
ช่องฟ้าข้างทางพัฒนาให้แล้ว มีร้านของทานน้อยทานใหญ่ร้านไข่เกลือไข่ข้องพี่น้องเอ้ย ร้านไข่เราไข่เบียร์ไข่ของห้าง มีก็ กำลังพัฒนาเราเลย ต้องเห็นไม่เองทาง เมืองที่ค่อยเกิดเนาะบ้านรักเป็นเมืองเราเป็นเมือง น้องนี่ก็เป็นทางแบบว่าเด้อ ทางนี้สะอาดเกลี้ยงห้าก็แปลงแล้วประมาณห้าปีหกปีเนาะ นี่จะเป็นบ้านโคราชเนาะ บ่ งามบ่ อันนี้จะเป็นขั้วเด้อ ขั้วนำนี่ก็ ขั้วทาโผขั้วน้ำจานว่าซั่นเด้นี่น่ะ
จ้า
ขั้วน้ำจานบ้านทาโผ เออ พวกข้ามน้ำจาน นะมองฮอดแล้วจะพี่น้องเอ้ย บ้านจานไตแม่น ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง อีกอัดคะแนนฮอดแหละ ใกล้จะฮอดทางแบงแล้วจ้ะพี่น้อง ทางแบงสี่แยกเนาะก็จะเอินน่ะ สิให้เห็นหน่วยแก้วละเด้อ จะเห็นจะให้เห็นจอมเพชรมันเป็นหน่วยแก้ว อันนี้จะเป็นเพชรเนาะเอกลักษณ์ของเมืองจอมเพชรจะมีเพชรอยู่กลางเมืองแบบนี้แหละเจ้าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่งามบ่เวลาตอนเช้าเพชรจะเลื่อมยิบยับยิบยับได้เจ้าพี่น้อง จะมีสาขาขนส่งมีสายแบบนี้เนาะ มีห้องลาห้องการซ่องฟางทางเจ้าพี่น้อง ทางนี้กว้างใหญ่ขนาดเดี๋ยวนี้นะ ยาวเฮือน พนักงานที่กับมีกันแล้วงามเห็นบ่ เอ้ยมีสร้างสิ่งโขงนะ สร้างสิ่งของเข้าหน้าบ้านเจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู นี่จะเป็นบ้านโคกสว่างจ้ะพี่น้อง บ้านโคกสว่าง สว่างกับแสดงว่าแจ้งอะไรเนาะบ้านโคกแจ้งดี สว่างสดใสเลยจ้ะพี่น้อง บ้านโคกสดใส <laughs> แม่นบ่มันจะเป็นร้านขายเครื่องเนาะ อืม แนวบ้าน มันจะเป็นปั๊มน้ำมัน ซอยใหญ่ที่พูดไป อ้าว ทั้งกล้วยไทยกล้วยลาว ใกล้สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องใกล้สิฮอดบ้านข้าพเจ้าแล้วเด้อ อีกอีกอึดใจหนึ่งก็ฮอดเรียบร้อยแล้วเจ้าพี่น้อง เด้ บ้านค่อยนี่กำลังสร้างสาพัฒนาเด้อกำลังงาม ตะกี้แต่ก่อนบ่เป็นแนวนี้เนาะเจ้าพี่น้องเนาะ น้ำน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างเดี๋ยวนี้โอ้ยน้ำไหลไฟสว่างหนทางมีพร้อมครบเจ้าพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ความงาม สุดยอดเลยนะ ภูผาป่าไม้ กำลังปง ไหล กำลังจะเคี่ยวเนาะ พี่น้องฮอละเด้อบ้านค่อยเอง บ้านปากลึงเมืองจอมเพชร แข้งร่วงพระบาง ซื่อเสียงเหียงน้ำดังไก่กองโลกเด้อเจ้าพี่น้องเด้อ บ้านอันนี้แหละบ้านใหญ่บ้านโตบ้านหลักบ้านแหลมบ้านสะอาดสะอาด บ้านใจทุนใจเงินเจ้าพี่น้องเอ้ย เข้ากับข้าวเศร้าก็งามน้ำกระใสเจ้าพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งอยู่ไกลๆนี่บ่ฮู้ได้ต้องได้มาสัมผัสจึงจะฮู้ว่าเออ แต่บ้านปักลึงนิสัยใจคอเป็นแบบใด แต่ว่ายามจะดีเขาเจ้าก็จะดีนั่นแหละยามจะหายก็จะหาย <laughs> เนาะบ้านได้ก็คือกันแหละเนาะเจ้าพี่น้องเนาะ เห็นบ่เข้าบ้านค่อยแล้วอันนี้ทางเข้าบ้านค่อยเด้อ เอกลักษณ์ของบ้านค่อยก็คือมีมังหินใหญ่ๆอุ้ยไปซะแล้วมังหินใหญ่ๆอยู่นี่ไปซะแล้ว น่ะ
เจาะดอก
เออแล้วบ่ได้เห็นมังหินซะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิฮอดเฮือนข้าพเจ้าแล้วเด้อเจ้าพี่น้องรถนี่ก็บักหลายๆเด้นี่ บ่อนนี้เด้อบ่อนเฮือนข้าพเจ้าหลังนี้แหละหลังนี้แหละหลังนี้แหละเจ้าพี่น้อง เฮือนอีพ่ออีแม่สร้างมาตะกี้ เน่อายค่อยก็มานั่งเองเปงท่าฮับเนี่ยมาฮับเครื่องน้องแด้ ฮับเครื่องน้องแด้ เป็นอะไร